นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่ผู้มีพร,ระภาคปรารันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณ <c oughs> <c oughs> บัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมถึงเวลาปฏิบัติธรรมะได้เวลาอันดี ให้พากันตั้งอกตั้งใจความตั้งใจเป็นหลักปฏิบัติอันสำคัญคนเราทุกคนนั้นถ้าไม่มีความตั้งใจในใจของตนนั้นเดว,ว่าใช่การไม่ได้ความตั้งใจความตั้งสัต์ความอธิษฐานในใจจึงเป็นหลักปฏิบัติอันสำคัญ ฉะนั้นการปฏิบัตินี้เราจะต้องฝึกการนั่งสมาธิภาวนาให้เป็นหลักจิตใจของตนตลอดไปจนหมดลมหายใจการนั่งสมาธิภาวนาให้พากันนั่งขัดสมาธิ แสดงความองอาจกล้าหาญว่าจิตใจของเราจะให้เหมือนเพชรคือว่าแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งโซกับจิเลสมานสังขารมานในใจให้ได้เรียกว่าเพชรเมื่อเรานั่งขัดสมาธิเพชรแล้ว เอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลงหลับตาเมื่อหลับตาแล้วก็ให้เป็นหลักอย่าให้เทียงว่าหลับๆนมึนๆอ,อยู่อย่างนั้นต้องเอาให้มันเจงควบคมปริมณทนที่เมหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้แหละเชื่อว่าการภาวนา ทำให้เกิดให้มีขึ้นทีน่นี่ไม่ให้จิตนี้แสสายลุ่มหลงไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่ให้ลหลงไหลไปตามสมมุติของโลกให้จิตใจมาสงบตั้งมัน่นทวนกระแสใจของตนเข้ามาจิตใจของเราจริงๆไม่ได้อยู่นอกกายมีอยู่ในกายมีอยู่ในใจิต ิ่งนี้ก็คือจิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ดวงจิตดวงใจที่มีความรู้อยู่นี้นับตั้งแต่เรามาเกิดในท้องแม่จนคลอดออกมาจนจเจริญวัยใหญ่โตแก่เท่าชรามาแล้วบางคนก็จิตใจอันเก่านั่นเองแต่ว่าจิตดวงนี้ ทานศีลภาวนายังไม่มากยังไม่พร้อมพอจิตดวงนี้จึงได้หลงไปตามวัยต่างๆที่ผ่านมาประถมมาวัยคือวัยแรกเกิดวัยแรกวัยเด็กมันก็ผ่านมามัดชีมาวัย ผู้ผ่านมัชทีมาวัยปานกลางไปก็มีผู้ยังไม่ผ่านก็ผ่านไปโดยลำดับเมื่อวัยต่างๆผ่านไปนี่แหละเจตใจที่ยังไม่ได้อบลมให้รู้แจ้งเห็นจริงเสียก่อน เมื่อผ่านวัยต่างๆไปใจดวงนี้มันก็หลงไปตามอารมณ์ต่างๆตลอดกาลในทางพุทธศาสนาท่านจึงมีวิธีการให้ภาวานาบทนั้นบทนี้มีพุทโธธรรมโมสังโฆเป็นต้นหรือว่าภาวานาอนาปารลมหายใจ ทุกลมหายใจเข้าออกไม่ให้จิตใจเผลอให้กำหนดได้ว่าลมหายใจเข้าไปแล้วถ้าออกมาไม่ได้ก็ตายได้อันนี้และวันนึกมรณะกรรมาฐานไปในลมหายใจเข้าออกผู้มานึกมาคิดมานึกอย่างนั้นก็จิตใจดวงผู้รูน้นี่แหละ แล้วว่าเอาใจสอนใจเอาจิตสอนจิตเอาตนสอนตนพระธรรมมีในคํคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงจัดไว้นี้จะต้องอาศัยอย่างนี้จึงจะเข้าใจจึงจะรู้ได้เข้าใจอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านจึงเปรียบเทียบให้เราผู้ปฏิบัติตามภา,ายหลังให้เข้าใจว่า ท่านชักลูกเปีบมาว่าช่างตีเหล็กสมัยโบราณเขาเอาเหล็กตีเหล็กกลายเป็นมีดพราจอบเสียนเขียมขวานไปได้คือเหล็กที่จะมาตีเป็นมีดเป็นผ้าเป็นขวานเป็นเครื่องใช้ไม้สอยของมนุษย์สมัยโบราณหรือสมัยนี้เขาก็ยังตีอยู่ เหล็กที่ตีก็เป็นค้อนเหล,ล็กค้อนเหล็กค้อนรองค้อนทั้งอยู่ข้างล่างก็เป็นเหล็กทีนี้เมื่อมีเหล็กสามเหล็กอย่างนี้ทำย่างไรก็เอาเหล็กที่จะต้องการทำเป็นมีดล้าจอบเฉียมขวานเครื่องใช้ไม่ซอยไม่ว่าอะไรทั้งหมดเอาเข้าใส่ไฟ เขาจนแดงโศกเข้าจนมันแดงแดงแล้วก็มีครีมอีกาบเอาจับออกมามาตี้ทีนี้ถ้าหากว่าเหล็กมันยังเป็นท่อนใหญ่อยู่อันนั้นจะต้องจะต้องลงคะนนนลงคะนินคือคือว่าหลายหลายคนมาช่วยกันตี ตจจนกระทั่งว่ามันเล็กลงเล็กลงจนใช่การตัดออกมาจะทำมีดพลาจอบเสียมอะไรก็เอาตามส่วนแล้วก็ตีคนเดียวมันเอาเหล็กตีเหลกนั่นแหละพอเหล็กมันหายแดงแล้วก็เอาเข้าใส่ไฟใหม่แดงแล้วก็เอามาตีใหม่อย่างนี้แหละ จนตีเมฆสำเร็จตีพลาตีขวานอะไรก็สำเร็จลงมาหมดทุกอย่างอันนี้โบราณอาจารย์เจ้าทาั้งหลายเปรียบไว้ให้เราเอามาคิดมาภาวนาดูเหล็กจะกลายไปเป็นเครื่องใช้ไม่สอยก็ต้องอาศัยเอาเหล็กตีเหล็กคนเป็นผู้จับเหล็กมาตี การเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานการทำบุญให้ทานแลียกว่าทานบาลมีเสนบาลมีเนคขมบาลมีปัญญาบาลมีวิริยะบาลมีคันเตบาลมีสัจจะบาลมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบขาบารมีที่พระพุทธเจ้าทรงตัดไว ก็เอามาฝึกฝนกายวาจาจิตของเราทุกคนเหมือนแหลกตีแหลกหนั่นแหละเอาจิตใจผู้รู้ผู้เห็นจิตใจในตัวเรานี่แหละมากำหนดพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงแม่จิตใจนี้จะอยู่ภายในนี้ก็ตามมันหารู้ไม่ว่า ร่างกายสังขารของตัวเอง <c oughs> ที่มาโยอาศัยนี้มันเต็มไปด้วยปุพโพโลหิตเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆเมื่อเกิดมาแล้วก็มีชลาความแก่มีพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยบังเกิดมีขึ้นเสมอเป็นข่าวๆ มันสุดท้ายแห่งชีวิตของแต่และบุคคลก็คือมรณะมลรณังความตายก็จะมาตัดชีวิตลงไปนี่เราต้องภาวานาเพียนเพ่งโดในกายในตัวในจิตภายในหนังหุ้มโยเป็นที่สุดลอกเข้าไป เดี๋ยวนี้จิตมันไม่ได้มองตัวเองมันมองออกข้างหน้าข้างข้างนอกไม่โอปนะยิกาธรรมไม่น้อมเข้ามาไม่เอามาเตือนใจจิตใจมันก็ออกนอกแทนที่มันจะนั่งดูนอนดูพิจารณาอยู่เพราะจิตมันก็โยภายในนี่จิตด,ดวงผู้รู้อยู่ แต่ด้วยอำนาจกิเลสมานสังขารลมานขันธมานมันไม่ยอมไม่ยอมให้พินนสพิจารณามันให้ฟุ้งซ่านลำคาญไปภายนอกดิ้นลนวุ่นวายไปตามกาะตันหาภวะตันหาวิภาวะตันหาเอาตันหาออกหน้าออกตาอยู่ตลอดเวลาเจ้าราคะตันหาอันนี้แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้ปฏิบัติทำกรรมฐานทั้งหลายก้าวหน้าไปไม่ได้มีแต่จะถอยหลังเข้าครองเพราะไม่ดูกรรมฐานก้อนกรรมฐานอสุภกรรมฐานอันมีอยู่ในตัวอันมีอยู่ในกายนี้ตัวของคนเหล่านี้ท่านว่า มันมีบาดแผลอยู่ตั้งเก้าแหง่งแต่เจ็ตผู้โยภายในมันก็ไม่เห็นบาดแผลคือว่าสิ่งที่เป็นช่องเป็นที่ไหลเข้าเทออกซึ่งของปฏิกูลตามมีสองป่อง สองช่องสองสองแทนที่จะมากำหนดพิจารณาให้เห็นว่าลูกตาของตัวเองที่เห็นลูกต่างๆนะั้นมันเห็นหรือไม่ว่าลูกตาเป็นอย่างไรกระบอกตาเป็นอย่างไรน้ำเลือดน้ำเหลืองที่มาเลี้ยงล่างกระ,ะมาเลี้ยงตานะได้พิจารณาหรืออย่าง เมื่ออย,ยูเดสบายตานี้กิเลสมนุษย์คนเราก็มักจะมาเห็นว่าตางามงามจริงไหมทางงามก็คงไม่มีขี้ตาไหลออกมาถทางงามจริงก็คงไม่มีน้ำตาไหลออกมาทุกคนก็ย่อมเห็นเคยเห็นนับตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงคนใหญ่ ถ้าไม่ถูกต้องตามความประสงค์ของตนหรืออะไรผิดหวังขึ้นมาลองให้น้ำตาเนี่ยก็ไหลออกมาไม่รู้มันมาจากไหนเมื่อความเศร้าโศกเสียใจโลกตายเสียเมียตายจากทัดภาคจากของรักของชอบใจน้ำตามันไหลออกมา เป็นน้ำเป็นธาไหลออกมาอย่างนั้นแหละนั่นดูน่ะความทุกข์ความเดือดร้อนมันไหลออกมาแล้วก็ทวานทั้งเก้าตาสองหูสองหูนี่ก็ไหลออกซึ่งของโสโคโปฏิกูลบางคนก็หูหนองหูเน่า หูมันเป็นโพรงมันเน่าก็เป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะหูจมูกมีสองป่องจมูกหรือว่าดังมันมีสองป่องเจ้าดังเจ้าจมูกนี่ก็ไหลออกมาด้วยน้ำมูกถ้าเกิดคราวไหนเป็นวัดขัดจะมูกแล้วไหลไม่หยุดไม่ยั้งเละนั่นแหละ ทวารทั้งเก่าตาสองหูสองป่องแล้วก็จมูกสองปอกเป็นหกล่นะแล้วก็ปากเนียงหนึ่งเจ้าปากนี่ไม่ใช่ของเล่นโสโครกปฏิโกณสำคัญเพราะว่าเป็นทางลำเล,ลำเลียงอาหารการ ขบฉันอะไรต่อมีอะไรแหละจะกินอาหารก็เอาเข้าทางนี้เวลาเอาเข้าไปนั้นรสเล็ดอร่อยหอมอประดัปปดาตกแต่งก็ให้ดูให้มันทั่วเวลาเข้าไปทำไมาจิตใจมันเห็นเป็นอย่างหนึง่ง เวลามันไหลออกมามันมาทางไหนไปไหนกันก็ให้ดูสิพิจารณาอยู่ในตัวนี่ให้เจตผู้โยภายในดูของจริงไปดูคนอื่นนั้นไม่จริงดูตัวของเราเองนี่แหละเห็นไหมคือว่าทาวารทางเก่ามันทะลุเป็นบาดเป็นแผลใหญ่ๆไม่หาย ตั้งแต่เกิดจนตายบาดแผลทางอื่นยังยาหายได้ทวารทางเก้านี่หามากรักษาไม่หายถ้าปิดก็ตายถ้าเปิดไว้ตามธรรมดาก็คอยยังชั่วหน่อยนี่แหละดูสิไปอยู่ที่ไหนทวารทั้งเก้าไหลเข้าเทออก ซึ่งของโสโครกปฏิกูุจะมาหัวเลาะเข้าใจว่าเรายังเด็กยังนมเราไม่แก่ไม่ชราเรายังไกลาจากความตายได้หรือมันตายไปทุกชั่วโมงนาทีวินาทีมันแก่ไปทุกชั่วโมงนาทีวินาทีมันตายอยู่ตลอดเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดกาล อันโลกประขันอันนี้จิตหลงมันจะมันนั่งคอยจ้องจะเอาความสกในเนื้อในหนังในทวานทั้งเก่าเพราะไม่กำหนดพิจารณาให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบทวารปากนี่สำคัญมากปากนี่ พูดมากปากเปียกก่อนไม่เฉพาะแต่สิ่งปฏิโกูลที่ไหลเข้าไปมันมีปากเขาว่าปากเหม็นปากเหม็นปากหอมมีเหม็นมันก็มีหอม คำว่าเหม็นนั้นเหม็นตามธรรมชาติอันนั้นก็พอทำเหนาเหม็นด้วยปากปากไม่ดีปากบาปด่าคนอื่นได้แต่ว่าด่าตัวเองไม่ได้กินตัวเองได้แต่จะทานให้คนอื่นกินไม่ได้ในละปาก ปากนี่มันมีเล่นไม่มีกระดูกด้วยกระดกไปกระดกมาถ้าลดอาหารการกินมันอ,อร่อยชอบใจยิ้มแย้มแจ่มใสกินเท่าไรก็ไม่พอถ้ามันขมมันฝาดมันเฟื่อนมันไม่ถูกเล่นปากก็หน้าหิวขิ้ขมวดหรือวันไหนเวลาใดอาหารไม่ถูกปาก ไม่ถูกเลี้ยนความจริงมันถูกอยู่แต่ว่าไม่ถูกใจใจภายในเนะี่ยมันไม่ชอบคอพอใจจะเลือกกินแต่ลดอาหารการกินหารู้ไม่ว่าอาหารที่ตัวเองกินเข้าไปมันไปไหนเข้าไปในกระเพาะอาหารใหม่ไปเน่าไปบูดอยู่นั่นแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปเลี้ยงร่างกาย ให้ประทังเป็นคนต่อไปไม่ให้ตายง่ายๆส่วนเศษอาหารก็ไหลลงไปตามลำไส้ใหญ่เราไปถ่ายกันทุกวันทุกวันก็ดูสิมันสวยงามที่ไหนกลิ่นหอมที่ไหนตกแต่งได้หรือไม่ เวลาบริโภคเข้าไปก็ตกแต่งให้มันดิด,ดีอย่างนั้นอย่างนี้ต้องภาวนาให้มันเห็นในใจไม่ใช่ว่าคำพูดแทงในใจให้มันเห็นในใ,นใจนะจนมันถอนออกได้ถ้ามันเห็นแจ้งชัดลงไปในจิตใจของตัวเองมันถอนได้ละได้บางคนเขากำหนด ลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยตับไตไส้พุงอะไรมันรวมกันอยู่เหมือนกับไม่ไม่้อยปลาเป็นพวงอยู่จนกระทั่งจะกินอาหารไม่ได้ละเมื่อมันเห็นในใจเบื่อหน่ายเหมือนญาติยมเขาไปซื้อ ลำไส้ของหมูมากินตับไตไส้พุงอาหารสัตว์เอามากินแต่ไม่ได้แกงลำไส้ของตัวกินสักทีถ้าลองเอาลำไส้ของคนอื่นก็ตามของเราก็ตามออกมาต้มแล้วก็ใส่หอมกระเทียมอะไรมันอร่อยให้หลวงตาหลวงพี่กินลองดูฉันลองดูถ้ากินไม่ได้ละลากออกละน่ะ ทำไมไส่คนอื่นสัตว์อื่นทำไมกินได้ไส้ตัวเองกินไม่ลงยังไม่ได้กินแหละบางคราวเวลาคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลถูกพากระเพาะอาหารลำไส้ไปเห็นแล้วเอกระเพาะอาหารของคนของสัตว์เนี่ยมันก็เหมือนกันทำไมเราไปชอบกินลำไส้หมูลำไส้ งัวควายมันเห็นลำไส้ของคนละไม่อยากกินละมันกินไม่ลงนี่คือว่าสิ่งที่เห็นด้วยตาตัวเองด้วยสติปัญญานะั้นมันเป็นอย่างหนึ่งเมื่อจิตไม่เห็นกายนี่จิตมันก็หลงในกายถ้าจิตมันเห็นอาหารการกิน ตามดูลงไปมันไม่น่ายินดีพอใจมันเป็นสิ่งปฏิกูลโสโครกคือร่างกายของคนเรามันก็เป็นของเน่าของเปื่อยอยู่ตลอดเวลาสำรุดสุดซอมจะต้องอาศัยธาตุอาหารเหล่านี้แหละไปรอเลี้ยงพอให้ประทังไป เหมือนกรบลอกเกวียนที่มันสำรุดสุดโสมมนุษย์ก็เอาไม้ไผ่มาขนาบทั้งสี่ด้านก็ลากไปได้บ้างมันหนักเข้าไปแล้วก็ลากไม่ไหวก็ทิ้งฉันได้สารีละร่างกายของมนุษย์คนเราทุกทุกคนก็เหมือนลอกเกวียนรถที่มันสำรุดเสียหาย กำหนดโดให้รู้วาวรทั้งเก่าอันเมีอยู่ในตัวแท้ๆก็ไม่พิจารณากินเข้าไปทุกวันทุกวันอาหารก็ไม่ได้คิดไม่ได้อ่านไม่ได้ตามดูโดแต่มันอยู่ภายนอกเข้ามา เมื่ออาหารนั้นจะเข้าปากก็ดูให้มันดีเมื่อมันเข้าไปในปากแล้วไปบดไปเคี่ยวผสมน้ำลายก็คายออกมาดูก็ไม่เป็นน่ากินเหมือนลากหมาเหมือนอาเจียนออกมาอย่างนั้นแหละแต่ว่าจิตนั้นไม่พินิษพิจารณาอาสุภกรรมฐานมีอยู่ในนั้นแต่ไม่พิจารณา มันไปเตดอยู่ในรถอาหารการกินถ้าวันไหนรถอาหารดีจิตเย็ยิ้ม,ยมแย้มแจ่มใสลืมภาวนาไปถ้าอาหารไม่ดีก็ไม่สบายใจใจมันสบายตามรถอาหารการกินนี่คือจิตมันยังไม่ภาวนายังไม่เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบ มันเห็นมือดอยู่มันอยู่ในที่มืดเจตนี่มันอยู่ในที่มืดมืดแปดด้านมืดสี่ด้านมืดสิบทิศเมื่อจิตแต่มันมืดมองไม่เห็นปัญญาไม่เกิดเรียกว,ว่ามันตกนรกตกนรกมืดไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจอะไรทางนั้น มีแต่โมโหโทโสฟุ้งซ่านลำคาญอยู่ตลอดการอันนี้ทันว่าสัตว์นรกแม้ตัวจะมาเกิดเป็นคนแล้วก็ตามในจิตในใจมันยังมืดอยู่ปุถุยโนปุถุชนมืดแปดด้านมืดสิบด้าน ไม่รู้ว่าตัวมาจากไหนมาเกิดชาตินี้เมื่อเกิดมาชาตินี้แล้วตัวเองจะไปไหนจะไปอบายภูมิหรือจะไปสวรรค์เทวโลกหรือจะมาเกิดเป็นคนูลหรือไม่ถ้าไม่รู้ก็รียภาวนาเข้า ย่ามามัวหล,หลับหลับไหลไหลฟุ้งซ่านลำคาญอยู่ตามอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะเลยดูทวารทั้งเก่าของตัวเองมันบาดแผลตั้งเก่าแห่งแล้วเป็นบาดแผลที่เรียกว่าใหญ่ด้วยรักษาไม่หายด้วยถ้าเป็นบาดแผลยะใหม่แล้วก็ถึงขั้นตายแล้วแต่นี้มันบาดเก่า แผลเก่าเลยไม่กำหนดพิจารณากันไอ้เจ้าจิตโมหะจิตหลงจิตอวิชชาอันนี้ก็มาหลงอยู่ในนี้แหละตัวของเราตาของเราหูของเราจมูกของเราลิ้นของเรากายของเราทวารหนักทวารเบาของเรา สิ่งเหล่านี้เราจะต้องกำหนดพิจารณาดูให้แจ่มแจ้งภายในจิตใจของตัวเองแล้วถ้าจิตใจขณะใดเวลาใดมันไม่ชอบพิจรารณาก็ตัวเองต้องดุดาว่า้ายให้ทรมานทรมานจิตใจให้มันกำหนดพิจรารณากำหนดไม่ได้พิจารณาไม่ได้มาอยู่ทำไมในร่างกายสังขารน,นี้ ทำไมไม่ตายเสียแต่ยังไม่เกิดเกิดมาแล้วจะเป็นคนขี้เกียจขี้ค้านพิจารณาร่างกายสังขารของตัวเองใช่ไม่ได้เวลานั่งเวลานอนเวลายืนเวลาเดินก็โยในร่างกายสังขารอันนี้จะให้กําหนดพิจารณาให้เห็นว่าอสุภกรรมาฐานมันเป็นอย่างไรธาตุกรรมาฐานเป็นอย่างไร ในร่างกายสังขารน,นี้ไม่กำหนดไม่พิจารณาเกิดมาทีแรกมันได้อะไรมาเวลาเกิดมาแล้วดิ้นรนวุ่นวายด้วยทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของสมบัติในโลกก็มาเอามาบำรงบำเลอร่างกายสังขารอันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนี่แหละ ให้โดไปจนถึงว่าเวลาคนเราตายเราตายได้อะไรไปเอาอะไรไปติดตัวไปได้ไหมร่างกายสังขารที่จิตใจมาห่วงอะไรที่สุดเวลาตายแล้วเอาไปได้หรือ